ครับผมตอนนี้ก็ มาโชว์เครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับนี่ครับตั้งเวลาไว้ เดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานนะครับนี่ก็คือนี่ครับเริ่มทำงานแล้วนี่ ก็จะไหลออกทางนี้นะครับ เครื่องมันจะทำงานดูที่อาหารปลา นี่ที่อาหารปลา นั่นตกลงไปที่บ่อปลานะครับนี่ให้อาหารปลาอัตโนมัติตั้งไว้ทุกๆ2นาทีนะครับทุกๆ2นาทีก็จะให้ประมาณ1กำมือนะครับ ก็เป็นเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติมาดูที่เครื่องกันใหม่อันนี้ตัวนี้เป็น ตัวใส่อาหารนะครับแล้วข้างล่างเป็นชุด เป็นตัวสั่นให้อาหาร เป็นตัวสั่นเป็นมอเตอร์นะครับนี่มอเตอร์ นะครับแล้วก็อันนี้เป็นรางลำเลียงอาหาร นะครับก็ใช้ขวดพลาสติกง่ายๆนะครับ รางลำเลียงอาหารลงไปในบ่อนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น timer นะครับ timer ตัวนี้พิเศษหน่อยก็คือตั้งเวลาเป็นวินาทีได้นะครับก็ตอนนี้ก็ตั้งไว้5รอบนะครับรอบละ10วินาทีนะทุกๆ2นาทีก็ มอเตอร์จะทำงานแล้วก็จะปล่อยอาหารลงไปนะครับ เรารอกันอีก ประมาณ1นาทีนะมอเตอร์ก็จะทำงาน
เดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานอีกนะฮะ 17:04 นาที
ดูที่เวลามันก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มแล้วนะครับ ก็จะทำงานไป10วินาทีนะปล่อยอาหารลงไปในบ่อนะครับ นี่ครับ ปริมาณอาหารที่ เท่าๆกันนะครับเราเว้นระยะเวลา2นาทีเพื่อให้ปลาได้กินอาหารนะครับแล้วเราก็ปล่อยใหม่ทุกๆ2นาทีก็จะปล่อยใหม่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ตั้งเวลาเท่าไหร่จะเป็น10วิ20วิก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ตัวปลาว่าจะต้องการอาหารมากเท่าไหร่นะครับความโตของปลาด้วยนะครับระยะเวลาในการกินของปลาด้วยนะครับนี่เป็นเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติ ตัวใหม่ของลุงทองดีเมล่อนฟาร์มครับผม